ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2566 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก
087907
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 เลขที่ออก
087906 และ 087908
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออก
99
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวเลขที่ออก
111 และ 914
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวเลขที่ออก
698290
และรางวัลที่ 2 3 4 5 เลขที่ออกมีดังนี้นะคะ